คำแรกเลยนะ วันนี้หมดไหม โอ้โห มาแบบนะ
ไม่หมด
มาเกินร้อยจริง ๆ เลยวันนี้เซียนมวยเขาลุ้นอยู่ว่าเราจะหมดไหมยกสี่ยกห้าไม่มีหมดเลย เข้าแผนเราเลย
ครับ
ใช่ไหมเข่ายัดไส้ขวางหน้าแทงเข่า
เป็นไงบ้างครับเจอกับเจริญสุข
โอ้ยเก่ง
น้องเป็นไงบ้าง
น้องเขาก็มาดีครับหมดแรงแต่ว่า เราชนะวงในเขาครับ
เอาชนะวงในอาวุธไหนเลยของเจริญสุขที่ทำความลำบากใจให้กับ
ครับ ก็มีลูกหมัดกับต่อยหมัด
โดนไหมโดนไหมวันนี้โดนโดนหมัดโดนอะไรไหม
ก็โดนอยู่ครับ
อืม แต่เขาเดินเข้าทางเข้าทางเข่าเรานี่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
โอ้ย
มั่นใจเลยช่วงยกไหนครับ
ก็มายกสองยกสามปั้มในครับ เพราะว่าเราเราได้เปรียบเขา
ท้ายๆก็เริ่มออกอาวุธแล้วนะ
ลุ้นเลยเนาะ
จุดไหนเลยวันนี้ที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ก็เรื่องพละกำลังครับยัง
ทำไมพละกำลังวันนี้เป็นยังไงครับ
ก็ก็หมดเหมือนกันครับ
มีมาแผ่วบ้างเนาะ
หรือว่าแก่แล้วก็ไม่รู้ครับอายุก็เยอะ
แก่แล้วนี่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบหกจะยี่สิบเจ็ด
โอ้ยยี่สิบหกยังไม่แก่
สิบห้าได้
ได้ครับสิบสี่
ฮะ
ไม่ใช่
เจอใครไหมไฟต์นี้
วันนี้อาชีพเท่าไหร่นี่
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่า
เจอใครไหม
เดี๋ยวพุธมีแน่นอนเนาะ
ก็แล้วแต่คนครับเพราะว่า
อยากขึ้นรายการใหญ่ไหม
ผมต้องไปติดไอ้ติดสากลของผมต้องไปต่อยสากล
ไม่ใช่ทีมชาติ
ทีมทีมทีมชาติสากล
อ๋อ มวยอะไรนะ
สากลครับ
สากลเหรอ
ทำไมถึงได้เข้าไปอ่ะ เพราะว่าเราได้แชมป์
น่าจะครับเพราะว่าเขาให้ไปอยู่ที่สากล
ตอนแรกเราได้แชมป์สากลมาป่ะ ไม่ใช่กองทัพ
ได้ ได้ชิงแชมป์ประเทศไทย
ชิงแชมป์ประเทศไทยสองปี
สองปี เหรียญทอง
เล่นให้อะไรครับ
เหรียญทองสองปี
เล่นให้
สโมสรตำรวจครับ
อ๋อเล่นให้ตำรวจ
ครับ
แล้วก็ได้แชมป์สองสองปีซ้อนเลยเหรอ
ปีมีปีหนึ่งผมไม่ได้ต่อยเว้นปีหนึ่งครับ
อ่า ก็ก็ล่าสุดก็ได้ได้เหรียญทอง
เหรียญทอง
ชนะใครครับ
ก็ชิง
นักมวยไทยเหมือนกันไหม
ใช่ครับแต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้
อ่าเขาก็เลยเรียกไปติดทีมชาติไทย ไปเป็นมวยสากลสมัครเล่นนะ
ใช่ครับจากรถสมัครเล่น
ที่มวกเหล็กปะ
ใช่ครับที่มอเลย
อ๋อจริงเหรอเล่นกี่โลอ่ะ
ยังไม่รู้เลยครับ ก็ต้องรอดูครับว่า
ติดทีมชาติครั้งแรกเลยไหม
ยังหรอกครับก็ไปไปดูก่อนครับว่า
เอาไปลองดูก่อน
ครับ
อ่าอ่าไปลองไปลองดูก่อน
เหมือนเหมือนที่ไชน่าเคยไปปะ
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
เออ
ก็ขอบคุณนวุฒิแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆในค่ายก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ช่วยช่วยปั้มช่วยแบบดูแลประคบประหงมครับ
ขอถามอีกคำถามหนึ่งครับ ก่อนหน้านี้นี่โลกโซเชียลเป็นยังไงบ้าง ก่อนชกได้ได้อ่านบ้างไหม
โซเชียลก็อ่านครับมี
มีคนไล่เลิกอีกไหม
ครับ ก็ยกสี่หมดอีกอะไรครับ
อ๋อก็ประมาณนี้ แต่ว่าเราก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วอยากฝากอะไรถึงเขาพวกเขาบ้างไหม
ก็ ก็ไม่เป็นไรครับโซเชียลครับทุกวันนี้เข้าใจกันไม่ตอบโต้ดีกว่าครับ ให้ให้ผลงานพิสูจน์เอาครับ
วันนี้.